Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาธุ ukāsa. ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง พระศรีรัตนตรัยแก้ว และสมณาจารย์ ครูอาจารย์ เดชะบรมโพธิสมภาร มาอยู่เหนือเกศเกล้าแห่งข้าพเจ้า ผู้จะตั้งนมัสการ เชิญพระพุทธองค์ ทรงพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม พระกรรมฐาน พระธรรมามูล ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ จบทั้งพระไตรปิฎกกันไตร พระเตมีใบ้ พระมหาชนก พระมโหสถ พระโพธิสัตว์ พระพุทธสิหิงค์ พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระจตุโลกบาล พระโมคคัลลานญาณ พระสารีบุตร พระพุทธกุกุสันโธ พระโกนาคมโน พระพุทธกัสสโปพุทโธ พระศรีศากยมุนีโคดม พระพุทธบรรทม พระนารอด ยอดพระตัณหัง อัฏฐอรหันตัง พระสุวรรณสามปัณฑิตา พระแท่นศิลาอาสน์ พระมุนีนาถ พระศาสดา พญาธรรมิกราช พระศรีอริยไมตรี พระมหาฤาษีทั้ง 80,000 พระองค์ อันนั่งจงกรมภาวนาอยู่ในถ้ำพระคูหาสวรรค์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระไตรสรณคมน์ พระบรรทม พระโกณฑัญญาณสุวรรณเสน พระสุเมรุราช พระธาตุจุฬามณี พระศรีมหาโพธิ์ พระหัตถ์ พระโอษฐ์ พระหฤทัย พระไตรปิฎก พระปัจเจกโพธิ์ ท้าวสิริสุทโธทนะ พระนางสิริมหามายา อันเป็นพระพุทธมารดา แห่งพระพุทธองค์ อันทรงพระนามกรชื่อ พระสิทธารถชาติเป็นที่สุด พระพุธ พระพฤหัส พระสัญชนู พระเสาร์ พระราหู พระสมุทรทั้งห้า ทั้งแผ่นฟ้า ทั้งพระสุธาชน ทั้งปาอานนท์ นางเมขลา พญาพาลี ทรพี อินทรชิต สุครี ทศกัณฐ์ กุมพัน กุมภกัน พระลักษณ์ พระราม พระหนุมาน พระรามสูร พระวิทูลบุริกา สุนันทยักษา พญานาค พญาครุฑ พระราหู พิเภก ชมพูทีเปหิมวันตัง พระพุทธ เทวดาอยู่ในชั้นฟ้าจาตุมมหาราชิกาสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าดาวดึงสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้ายามาสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าดุสิตาสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้านิมมานรดีสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าปรนิมมิสวสวัสดีสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าอกนิฏฐโลกมหาสวรรค์ พระตันหัง พระพุทธวิปัสสี ปิตุมารดา วาสุกรี มังกร ครุฑ กินนร กินรี กาลเวก ปักษา มหากุมพันธ์ อนันทยักษา มหากบิลลาช พระโคอุสุภราช พระสารีลิกธาตุ พระเพลิงอันรุ่งเรืองรัศมี พระรัตนไตรแก้ว และสมณาจารย์ ทั้งพระรัตนญาณ พระบารมี ตาวติงสาตีสุ นะโมพุทธายะ ธัมโมพุทธายะ สังโฆพุทธายะ ธัมมปัชชาจะวันทนาเมตตาติ ยะถาพุทโมนะ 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 อสังวิสุโลปุสะภุพะ พะภุสะปุสุวิสังอะ ภุสะปุโลสุวิสังอะ สะปุโลสุวิสังอะ ปุโลสุวิสังอะ โลสุวิสังอะ วิสังอะ สังอะอะ โอมสตอน มหาสตอน สวาหาย ท่านใดที่ยังได้ทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ท่านใดที่ได้สุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่ยังได้ทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ท่านใดที่ได้สุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่ยังได้ทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ท่านใดที่ได้สุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ด้วยพลังแห่งพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ และพระสังฆานุภาพ ได้โปรดช่วยดลบันดาล ให้ท่านผู้ฟังจงพ้นจากคุณไสย มนต์ดำ คุณคนทำ คุณผีทำ พ้นจากอาถรรพ์ทั้งหลายทั้งปวง และประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเทอญ